ใครกันที่จะบอกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูฟี่นั้นให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและตัวของลูฟี่เนี่ยเป็นอะไรกันแน่นะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าคำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลยแต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL part ของเราในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับปรากฏการณ์นะครับผมที่เกิดขึ้นกับตัวของลูฟี่นั่นก็คือเกียร์ 5 หรือว่าพลังที่ตื่นขึ้นของผลปีศาจนิกะของลูฟี่นั่นเองนะครับผมว่าใครจะเป็นคนบอกว่ามันเกิดอะไรกับลูฟี่กันแน่จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยถ้ากดกันแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยซึ่งต้องบอกก่อนว่าในมังงะวันพีซตอนที่ 1044 เนี่ยมีเนื้อหาให้คุยกันมากมายไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าปริศนาทำไม5ผู้เฒ่าหรือว่ารัฐบาลโลกเนี่ยถึงไม่จัดการลูฟี่นะครับผมตั้งแต่ในช่วงแรกๆที่เขาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะปลุกผลปีศาจให้ตื่นขึ้นได้นะครับผมเหตุผลเนี่ยก็มีมากมายนะครับผมต่างๆนานาแต่ประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยคือใครจะเป็นคนบอกนะครับว่าตัวของลูฟี่นั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเชื่อได้เลยว่าลูฟี่เองเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าตัวเองเนี่ยได้กินผลปีศาจพันสัตว์มายาสายโซออนนะครับผมโมเดลมนุษย์นะครับผมนิกะนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับว่าลูฟี่ณตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้หรอกว่าตัวเองเนี่ยได้กินผลปีศาจแนวนี้หรือว่าสายนี้เข้าไปนะครับและคนอื่นเองเนี่ยก็น่าจะยังไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอย่างที่ตัวของห้าผู้เฒ่าเนี่ยเขาเคยบอกเอาไว้นะครับว่าไอ้ผลปีศาจนี้เนี่ยเขาได้ซ่อนชื่อที่แท้จริงของมันไว้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าผลโกมุกุมุเนี่ยเข้าไปอยู่ในสารานุกรมของผลปีศาจเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีในนามว่าผลโกมุกุมุนะครับผมน่าจะมีคนรู้น้อยมากนะครับว่าไอ้ผลปีศาจนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันชื่อว่าผลฮิโตฮิโตพันสัตว์มายานะครับโมเดลมนุษย์นิกะนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าคนรู้น้อยมากๆนะครับเพราะว่าในตลอด 800 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวของรัฐบาลโลกเนี่ยก็ต้องการที่จะครอบครองมาโดยตลอดนะครับผมซึ่งมันก็หนีรัฐบาลโลกมาโดยตลอดเช่นเดียวกันเหมือนกับว่าเป็นหนังแนวแบบว่าพระเอกตามจีบนางเอกวิ่งหนีอะไรทำนองนี้เลยนะครับก็ดูน่ารักดีแต่คนที่รู้เกี่ยวกับชื่อผลปีศาจนี้จริงๆเนี่ยเราลองมาดูกันดีกว่าว่าจะมีใครกันบ้างและใครเนี่ยจะเป็นคนบอกลูฟี่แล้วก็ตัวของเพื่อนเพื่อนลูฟี่อย่างพวกกลุ่มหมวกฟางได้บ้างว่ามันเกิดอะไรกับลูฟี่กันแน่นะครับผมคนแรกเลยเนี่ยก็ต้องเป็นห้าผู้เฒ่าอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันได้เป็นคนเฉลยออกมาเองนะครับผมก็ต้องเป็นพวกมันอยู่แล้วที่รู้นะครับผมเกี่ยวกับพลังนี้คนที่2เลยเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นตัวของช้างสุนิชานะครับเพราะว่าเคยเป็นสหายเก่ากันมาตั้งแต่ในอดีตนะครับผมกับตัวของจอยบอยและคิดว่าผลปีศาจนี้เนี่ยตัวของจอยบอยเนี่ยก็น่าจะเคยกินมาก่อนนะครับเพราะว่า จากการที่ผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นนะครับและตัวของลูฟี่เนี่ยหัวเราะนะครับผมซึ่งนั่นเนี่ยทำให้ตัวของช้างสุนิชาเนี่ยพูดออกมาว่ามันเป็นเสียงกลองแห่งการปลดปล่อย ซึ่งณตรงนี้เนี่ยคิดว่าช้างสุนิชาเองเนี่ยก็น่าจะรู้เกี่ยวกับผลปีศาจนี้เป็นอย่างดีนะครับและคนต่อไปเลยที่น่าจะรู้นั่นก็คือท่านอิมนะครับผมท่านอิมเองเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับผมซึ่งถ้าท่านอิมไม่รู้ห้าผู้เฒ่ารู้เนี่ยมันก็จะแปลกๆไปนิดนึงนะครับแล้วก็คนต่อไปที่น่าจะรู้เนี่ยน่าจะเป็นตัวของพวกกลุ่มโรเจอร์นะครับผมอย่างเลลี่หรือว่าอย่างพวกโอเด้งนะครับผมแล้วก็ตัวของโรเจอร์อะไรทำนองเนี้ยที่ได้ไปถึงเกาะสุดท้ายลาฟเทลนะครับแต่ถ้าจะบอกว่าตัวของโมโมโนสเกะรู้เนี่ยน่าจะไม่รู้นะครับเพราะว่าอย่างที่ตัวของโอเด้งเนี่ยเขาได้ฉีกหน้าที่สำคัญนะครับของสมุดบันทึกเขาออกนะครับตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวของโมโมเนี่ยไม่น่ารู้นะครับผมและคนที่ผมคิดว่าน่าจะรู้อีกหนึ่งคนเลยนั่นก็คือแชงคูดนั่นเองนะครับเพราะว่าแชงคูดเนี่ยไปแย่งมาจากเรือที่กำลังขนผลปีศาจนี้นะครับในช่วงที่ฮูฮูนั้นเนี่ยเป็น CP9 นะครับผมที่คอยคุ้มกันเรือนั้นอยู่นั่นเอง ซึ่งอย่างที่โรบินเนี่ยเคยอธิบายนะครับผมให้กับตัวของลูฟี่ได้ฟังว่าโจรสลัดเนี่ยจะไม่ไปหาเรื่องรัฐบาลโลกหรือว่ากองทัพเรือนะครับแต่จะเป็นคณะปฏิวัติใช่ไหมแต่ครั้งนั้นเนี่ยอย่างที่ตัวของฮูฮูเนี่ยได้บอก แล้วก็ตัวของแชงในตอนแรกที่เจอกับลูฟี่นะครับผมที่ตัวของลักกี้ลูเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าลูฟี่เนี่ยได้กินผลปีศาจนะครับผมที่เขาเนี่ยแย่งชิงมาจากเรือศัตรูนะครับแสดงว่าตัวของแชงคูดเนี่ยจงใจที่จะไปขโมยผลโกมุกุมุแน่นอนนะครับผมหรือว่าจงใจที่จะไปหาเรื่องนั่นเอง แต่ผมมองในอีกมุมหนึ่งว่าตัวของแชงคูดเนี่ยไม่น่าจะรู้ลึกนะครับว่าตัวของผลโกมุกุมุเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นผลฮิโตฮิโตะนะครับผมคิดว่าแชงคูดเนี่ยน่าจะรู้แค่ว่าเฮ้ยผลนี้เนี่ยดูรัฐบาลโลกมันสนใจเหลือเกินอะไรทำนองนี้ก็เลยแบบเข้าไปแย่งชิงมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าดูแล้วแชงคูดเองเนี่ยก็ไม่น่าที่จะรู้นะครับผมเกี่ยวกับตำนานนี้เพราะว่ามันเป็นชื่อที่รัฐบาลโลกหรือว่าพวก5ผู้เฒ่าเองเนี่ยก็ยังบอกเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยก็แทบที่จะเกิดไม่ทันด้วยซ้ำนะครับและพวกเขาเนี่ยยังซ่อนชื่อที่แท้จริงของผลนี้เนี่ยออกจากประวัติศาสตร์นะครับทั้งมวลอีกด้วยนะครับก็เลยคิดว่าแชงคูดเนี่ยไม่น่าที่จะรู้ลึกขนาดนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะรู้แต่รู้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าที่บอกว่าโจรสลัดไม่ไปหาเรื่องรัฐบาลโลกหรือว่ากองทัพเรือเนี่ยต้องยกเว้นพระเอกลูฟี่ของเราไว้คนหนึ่งนะครับเพราะว่าลูฟี่เราเนี่ยก็เคยไปหาเรื่องรัฐบาลโลกแล้วก็กองทัพเรือนะครับผมยันเกาะแห่งความยุติธรรมนะครับเอเลียสล็อบบี้มาแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องยกเว้นไว้หน่อยนะแล้วก็ขอชี้แจงไว้ด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าลูฟี่ไงที่เป็นฝ่ายไปหาเรื่องรัฐบาลโลกนะครับผมก็คือตัวของลูฟี่เนี่ยมันใส่ทุกคนอยู่แล้วนะครับถ้า ตัวของลูฟี่เนี่ยอยากจะต่อสู้ด้วยนะครับไม่สนหน้าอินหน้าผมแน่นอน ซึ่งคนที่รู้สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามีเท่านี้นะครับส่วนทางด้านหนวดดำเนี่ยที่ว่าตัวของเขาเนี่ยพูดออกมาเองว่าเขาเนี่ยศึกษาประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับผลปีศาจมาอย่างมากมายเนี่ยผมคิดว่าตัวของเขาเนี่ยก็ไม่น่าที่จะรู้นะครับว่าผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยคือผลปีศาจสายโซออนนะครับพันสัตว์มายานั่นเองคิดว่าไม่น่าจะรู้นะครับและเราเนี่ยมาดูกันดีกว่าว่าไอคนที่รู้ที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใครมั่งนะครับที่จะมาอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้ให้กับกลุ่มหมวกฟางและก็พันธมิตรได้ฟังบ้างนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูฟี่ทำไมร่างกายลูฟี่ถึงเปลี่ยนไปแบบนั้นนะครับผมซึ่งเราจะตัดไปทีละคนนะครับอย่างพวก5ผู้เฒ่าเนี่ยตัดทิ้งนะครับท่านอิมเนี่ยตัดทิ้งไปเลยมันคงไม่ประกาศแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยตัวของลูฟี่หมวกฟางเนี่ยได้กินผลนี้เข้าไปนะและผลนี้เนี่ยเป็นผลที่รัฐบาลโลกเนี่ยอยากจะได้มาตลอด800ปีนะครับมันคงไม่ประกาศออกมาให้โลกรู้แบบนั้นแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าประกาศออกมาแบบนั้นเนี่ยกลุ่มหนวดดำรู้เนี่ยลูฟี่ก็จะตกเป็นเหยื่อนะครับและผลปีศาจนี้เนี่ยก็จะมีคนแย่งชิงเนี่ยถึง2ฝั่งเลยนะฝั่งรัฐบาลด้วยแล้วก็ฝั่งหนวดดำด้วยนะครับซึ่งมันจะไม่ตัดขาตัวเองแบบนี้แน่นอนนะครับทางด้านแชงคูดเองเนี่ยก็ไม่น่าที่จะบอกอะไรลูฟี่นะครับผมส่วนพวกกลุ่มโรเจอร์ที่เราพูดไปเนี่ยก็หมดสิทธิ์เรียบร้อยนะครับเพราะว่าไม่มีตัวตนแล้วนะครับผมคนที่มีตัวตนเนี่ยก็จะมีเลลี่คนเดียวนะครับผมซึ่งเลลี่เนี่ยในช่วงที่เขาเจอลูฟี่เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับก็เลยคิดว่าเขาไม่น่าที่จะบอกอะไรกับลูฟี่นะครับก็อย่างที่เขาบอกเลยว่าค่อยๆเดินเรือไปเรื่อยๆนะครับคำตอบของพวกลูฟี่เนี่ยอาจจะแตกต่างจากพวกเขาก็ได้นะครับผมก็คิดว่าไม่น่าบอกอะไรและคนที่จะบอกเนี่ยน่าจะเป็นช้างสุนิชานะครับผมถ้าไม่บอกกับตัวลูฟี่โดยตรงก็น่าจะบอกกับโมโมโนสุเกะนะครับแล้วก็ตัวของโมโมโนสุเกะเนี่ยก็จะพูดออกมานะครับว่าไอ้ปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าตัวของลูฟี่เนี่ยคือจอยบอยแล้วก็ไอ้ผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยคือผลฮิโตะฮิโตะพันสัตว์มายาโมเดลนิกะนั่นเองนะครับผมซึ่งก็อาจจะอธิบายแบบนี้นะครับผมซึ่งถ้าพูดแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆหรือว่ากลุ่มหมวกฟางเองเนี่ยก็จะรู้แล้วก็พันธมิตรของลูฟี่เองเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าอ๋อไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะปัจจุบันนี้เนี่ยเพราะพลังของผลปีศาจนะไม่ใช่ว่าลูฟี่เนี่ยไปโดนอะไรมาแล้วแบบอยู่ๆก็มาหัวเราะใส่หน้าพวกเขาอย่างเงี้ยพวกเขาก็จะตกใจได้นะครับนี่ก็คือความเป็นไปได้นะครับที่ตัวของกลุ่มหมวกฟางหรือว่าคนที่สัมผัสถึงลูฟี่ได้นั้นเนี่ยจะรับรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ตรงนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับผมก็อาจจะได้คำตอบมาจากช้างสุนิชาที่อาจจะบอกผ่านโมโมะมาหรืออาจจะบอกกับลูฟี่โดยตรงนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันเพราะไม่รู้ว่าพอหลังจากที่ลูฟี่นั้นเนี่ย ถูกเปิดเผยว่าสามารถปลุกพลังของผลปีศาจให้ตื่นขึ้นมาได้แล้วนั้นเนี่ยจะสามารถคุยกับช้างสุนิชาได้เลยหรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยอาจจะบอกกับลูฟี่โดยตรงนะครับโดยที่ไม่ผ่านตัวของโมโมโนสุเกะก็ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับผมแต่คิดดูแล้วเนี่ยคนที่มีเปอร์เซ็นต์จะบอกมากที่สุดเลยก็น่าจะเป็นตัวของช้างสุนิชาเนี่ยแหละครับเพราะว่าคนอื่นอย่างที่เราเนี่ยได้วิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเปอร์เซ็นต์แต่ละคนเนี่ยน้อยทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะไอเปอร์เซ็นต์น้อยเนี่ยอาจจะพลิกมาเยอะในอนาคตก็ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามกันนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงหรือว่าสื่อสารออกไปผิดพูดผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ